สวัสดีเพื่อนๆครับมวยคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างรุ่งวิทยานะครับเจอกับทางเด็ดขาดฝ่ายแดงรุ่งวิทยาฝ่ายน้ำเงินนะครับจริงๆก็มวยคู่นี้ก็ยก1ยก2ก็ถือว่าเสมอไหนเสมอกันแหละส่วนยก3นี่ก็เป็นทางฝ่ายน้ำเงินนะครับที่ได้เปรียบอยู่แต่พอขึ้นยก4เนี่ยราคาก็ข้ามมาแดงนะครับคือต้นยก4เนี่ยราคายังอยู่น้ำเงินประมาณ
ยกที่5
3-1 อยู่เลยนะครับแต่ว่าพอกลางๆยกไปปลายก็ไหลมาเป็นแดงต่อ 3-1 ครับยก4อยู่แดง 7-2 ที่เพื่อนๆดูอยู่ตอนนี้คือยกที่5นะครับราคาตอนนี้ยกที่5อยู่แดงต่อ 3-1 แล้วราคาก็จะต่อแดงขึ้นแพงไปเรื่อยๆเขาบอกว่าจริงๆมวยคู่นี้มวยชิงดำนะแล้วให้ดูครับว่าชิงดำเป็นยังไงครับ นี่ครับก็ถือว่าดูกันไปนะครับถือว่าตัดมาเป็นอีกหนึ่งช็อตให้ได้รับชมกันแล้วเพื่อนๆมอง ราคามันถึงขนาดนั้นเลยครับหรือว่ายังไงครับนะครับก็ลองแสดงทัศนะกันเข้ามาบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ไป ลองถามหลายท่านแล้วจริงๆอาวุธผมว่าน้ำเงินก็ไม่น่าจะราคาขาดขนาดนั้นหรือว่าเขาจะเชื่อมั่นนะครับในความเก๋าของฝ่ายแดงเลยกล้าเอาแดงตั้งต่อตั้ง 3-1 นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับแดงก็ถอยตั้งรับแล้วก็อุ้มล่างหมุนทุ่มลงไปครับจังหวะนี้ก็ 8-1 10-1 แล้วก็แพงไปเรียบร้อยเลยครับคือยก1ยก4ครับยก4ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนได้ดูคลิปที่เราลงไปนะครับก็พอจะเข้าใจเดี๋ยวยังลองย้อนกลับดูคลิปนู้นนะครับแต่ว่าผมเอายกนี้มาให้ดูคือยก5ชิงดำ การชิงดำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับต่อยหมัด 1-2 ครับ คือก่อนหน้านี้นะครับเด็ดขาดเองก็มีโดนโหนะครับยก3ก่อนขึ้นยก4เนี่ยทีมงานก็เข้าไปปลอบประโลมนะว่าสู้นะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเดินเดินนะถือว่าเขาก็เดินเบียดเดินบู๊อยู่นะครับ ในยกที่4ช่วงต้นยก4ราคายังอยู่น้ำเงินอยู่เลยนะครับแต่กลางๆยกก็ราคาไหลข้ามไปแดงนะครับหลังจากนี้ก็เป็นน้ำเงินที่เดินเข้าหานะครับยกที่5แต่ว่าดูว่าแดงจะดักได้อย่างนั้นแหละครับนี่ครับดักเข่าซ้ายไปครับ น้ำเงินพยายามเดินครับเดินไล่เดินเข้าไปครับเตะไม่โดนครับ คือก็ต้องชมนักมวยทั้งสองคนนะครับก็ต่อยได้เต็มที่แล้วนะทั้งสองฝ่ายเลย ส่วนเด็ดขาดเองก็ถือว่าวันนี้ก็มาแจ้งเกิดครับเพื่อนๆครับ คือคลิปนี้มาดูก็ให้เพื่อนๆได้ดูเฉพาะยกนี้นะครับยกที่5นะครับแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับมวยคู่นี้นะครับอย่าลืมยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีคนชนะมีน้ำใจเป็นกลางฝ่ายแดงน่าจะมั่นใจสุดๆเลยครับพอพูดเรื่องราคานี่คือตอนนี้61ได้ อยู่แดง61ได้ครับพี่จาตุนะ มั่นใจนะครับแล้วก็มีอัดฉีดน่าจะ 200,000 บาทได้ครับ หรือมันก็ไม่ยอมนะครับแต่ว่าทีมงานพี่เลี้ยงช่วงต้นๆนี้ก็ยังเฮอยู่นะแต่ว่าพอรู้ราคาผมว่าเขาก็เงียบเหมือนกัน นะครับนี่ครับยับขวาไว้ครับ เรื่อยๆครับ ถือว่าตัดเป็นช็อตมาให้ดูครับนี่ครับดูท่าจะมั่นใจเลยครับสำหรับฝ่ายแดงครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันว่าหรือว่าน้ำเงินต่อยยังไงถึงจะชนะแดง ถ้าแบบเป็นทรงนี้หรือว่าเพื่อนๆให้คะแนนแบบไหนแต่ละยกแต่ละยกเนี่ยมันเป็นคะแนนยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งมุมมองครับที่นำมาให้ได้รับดูรับชมนะตัดเป็นยกมาให้ดูเลยเฉพาะยก5ที่เขาบอกว่าชิงดำนะครับเพื่อนๆครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ครับ YouTube จะดันคลิปแนวนี้มาให้เพื่อนได้รับชมนะครับเพราะว่าถ้าเขารู้ว่าเราชอบมวยก็จะมีคลิปมวยมาให้ดูเยอะๆเลยครับยังไงก็ตามนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์เป็นกำลังใจกันเสมอมาขอบคุณทุกการติดตามนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งสำบายดีสุขสุขคนครับ